สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่กองอีหล่าเอ๋ยนะครับ แต่ในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ เราจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ทุกๆคนเนี่ยคือส่วนสร้างให้มันเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือเพลง
ลาลาลาอีลา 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 ลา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 อีลา
เดี๋ยวเราจะลองไปถามทุกคนว่าร้องเป็นเปล่าเฮ้ย
ได้
ท่อนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูว่า <coughs> จะทำได้หรือเปล่านะครับผม
ครับผม ลาลาลาอีลา
เดี๋ยวมา
ลาลาลาอีลา ลาลาลาอีลา ลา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 อีลา
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
มันได้แค่นี้แหละไป
คนนี้แหละตากล้อง
เฮ้ยมีตากล้องร้องเพลงได้ด้วยเหรอมานี่มา
ลาลาลาอีลา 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 ลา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 อีลา
ได้ ถือว่าแฟนคลับไงแฟนคลับอาจจะไม่ร้องเป๊ะแต่ชอบเออไป
ก็แค่นั้นแหละ
ไป
ขอคนแสดงก่อนเลย
คุณพ่อรู้จักไหมครับคุณพ่อไม่รู้จักไม่เป็นไรแต่คุณพ่อได้ฟังเพลงท่อนเมื่อกี้แล้ว
พ่อความจำแม่น
เฮ้ยเห็นไหมล่ะ
ลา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  ลาลาลาอีลา ลาลาลาอีลา ลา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 
นี่เป็นสไตล์พ่อครับผม พี่ครับ
จ๋า
เอาเพลงฟัง
เพลงหยังคะ
เพลงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ เพลงอีลาอีลาเนี่ยบอก
อีลาลาอีลาอีลา
สบมยหอ
แปลว่าอย่าง
สบายมากอย่าห่วง
เฮ้ย
ลาลาลาอีลา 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 ลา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 อีลา
เฮ้ย เอาเว้ยมีเสียก็ต้องมีดีบ้าง คนนี้คือคนกอบกู้ขึ้นมาฮะนี่ครับผู้จัดการพี่ตั๊กแตนครับผม
ลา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  ลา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 อีลาเอ้ย
เฮ้ย ผมเพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่ผมบอกตามตรงว่าผมได้อะไรใหม่ๆไอเดียใหม่ๆในการหาเพลงเฮ้ยหำ จังหน่อยได้ไหมไป3 4
ลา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  ลาลาลาอีลา ลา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 อีลา
เป็นสไตล์น้องนกฮะเดี๋ยวครับไปไหนครับไปไหนครับกลับมาก่อนครับเอ้านี่มาลาลาลาอีลา
ลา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 อีลาพอแล้ว
เฮ้ยมีไอเดียใหม่ๆมาเสมอเลยอ่ะเฮ้ยมานี่นี่มา
ผมอยากจะบอกว่าผมฟังเพลงพี่ชายของผมมา
ชัดเจนไหม
3-4 วันแล้ว
ลาลาลาอีลา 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 ลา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 อีลา
โอ้ย แม่ยกเขาเอาพวงมาลัยทำมาให้เขาไม่เสียดายเหรอวะเนี่ยถามจริงๆมันเป็นคนอย่างนี้เหรอเนี่ยขอบคุณมากครับทุกคนครับผม เฮ้ยไป ไปเร็ว
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไอ้บอกเคยยานผู้ใดไอ้ยานแต่ว่าหัว